สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตลาดทองคำสัปดาห์นี้เลย สิบถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือต้องบอกว่าสถานการณ์มันน่าสนใจมากนะครับ ตลาดมันอยู่ในโหมดที่แบบ อึดอัดหน่อย
ใช่ค่ะ อึดอัดจริง
ราคาแกว่งแรงแต่เหมือนยังไม่รู้จะไปทางไหนชัดๆ เนาะ
ๆ อืม เหมือนเป็นการชั่งน้ำหนักกันอยู่ค่ะ ระหว่างความหวังเรื่องดอกเบี้ย กับเอิ่มความกลัวความไม่แน่นอนต่างๆ ที่เข้ามา
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยจะมาดูกันละเอียดละเอียดหน่อย จากบทวิเคราะห์เข็มทิศชีวิตนี่แหละครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรมันขับเคลื่อนตลาดอยู่กันแน่ และสัปดาห์หน้าเนี่ยเราควรจะมองภาพยังไง วางแผนกันแบบไหนดี
ค่ะ
ก็จะทบทวนสัปดาห์ก่อน วิเคราะห์ปัจจัยหลักๆ ทั้งบวกทั้งลบ โดยเฉพาะพวกข่าวกองทุน เอส พี ดี อาร์ ตัวเลขเศรษฐกิจต่าง
แล้วก็มองภาพรวมยาวๆหน่อย แล้วค่อยไปดูเรื่องกลยุทธ์ ทั้ง spot ทั้งทองไทยเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่ภาพรวมสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลย สามถึงเจ็ด พย ราคา Gold Spot เป็นไงบ้างครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เปิดมาที่ สี่พันสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ แล้วก็มีขึ้นไปสูงสุดที่ สี่พันสามสิบ เลยนะคะ แต่ก็โดนเทลงมาต่ำสุดนี้ สามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด
โอ้โห
แล้วก็กลับมาปิดแถวๆเปิดเลยค่ะ สี่พัน ดอลลาร์พอดีเป๊ะ
โห กรอบเกือบร้อยดอลลาร์เลยนะครับเนี่ย ผันผวนมาก
ใช่ค่ะ ผันผวนสูงจริง ๆ เชิงเทคนิคเนี่ยชัดเลยค่ะ ว่าเป็นการสู้กัน คือพยายามจะผ่านแนวต้านสำคัญ สี่พันสามสิบ แต่ก็ยังไม่สำเร็จ
ครับ
แล้วพอลงมาใกล้ ๆ แนวรับ สามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ก็มีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปอีก
อืม
แท่งเทียนรายสัปดาห์นี้ไส้ยาวทั้งบนทั้งล่างเลย มันฟ้องว่าตลาดยังลังเลมากๆค่ะ ยังเลือกทางไม่ได้
แล้วพวก indicator อื่น ๆ ล่ะครับ พวก อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี มันบอกอะไรเราบ้าง
เอ่อพวกตัวชี้วัดทางเทคนิคก็ให้ภาพแบบผสมผสมกันนะคะ คือ อาร์ เอส ไอ รายสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเก้า
อืม ก็ยังสูงอยู่นะ
ส่วน แมค ดี ก็ยังเป็นบวกอยู่ค่ะที่ สามสิบสี่ ก็ยังดี โมเมนตัมยังได้ แต่ว่า Stochastic ค่ะ ตัวนี้อ่อนตัวลงมาที่ สามสิบเจ็ด เริ่มส่งสัญญาณเตือนว่า เอ๊ะ อาจจะมีพักฐานระยะสั้นหรือเปล่า สรุปคือภาพรวมกลางๆยังดี แต่แรงซื้อสั้นๆ อาจจะเริ่มแผ่ว ต้องระวังการย่อตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม ประกอบกับปัจจัยอื่นด้วย อย่างดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็ยังแข็งๆอยู่แถว เก้าสิบเก้าจุดห้าห้า จุด
ใช่ค่ะ
แล้วเงินบาทเรานี่ก็แข็งค่าขึ้นมาอีก สามสิบสองจุดสามเก้า บาทต่อดอลลาร์ อันนี้ก็อาจจะทำให้ทองไทยขึ้นได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่เทียบกับ spot เนาะ
ถูกต้องค่ะ บาทแข็งก็กดดันราคาทองไทย
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเฮ้ยน่าสนใจมากเลยนะ คือกองทุน เอส พี ดี อาร์ ครับ
อ๋อ ที่เขากลับมาซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมื่อวันที่ แปด ล่าสุดเลย เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อทองเพิ่มอีก หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ตัน
อืม
ที่ราคาแถวแถว สี่พัน ดอลลาร์นิด ๆ นี่แหละ ทำให้ยอดถือครองตอนนี้เป็น สี่สิบสองจุดศูนย์หก ตัน และที่มันแบบว้าวคือ นี่เป็นการซื้อสุทธิติดต่อกันวันที่ สอง แล้วนะครับ
ค่ะ
ในภาวะที่ตลาดยังแกว่งๆ แบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับการซื้อของ เอส พี ดี อาร์ เนี่ย
อันนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ การที่ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ กลับเข้ามาซื้อทองคำเอ่อต่อเนื่องกัน สอง วันที่ระดับราคานี้เลยนะคะ มันเป็นสัญญาณเชิงบวกที่ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ มันบอกว่าสถาบันใหญ่ ๆ เขามองข้ามความผันผวนสั้น ๆ ไปแล้ว
อืม
แล้วก็ยังเชื่อมั่นในพื้นฐานของทองคำอยู่นะคะ การที่เขาทยอยสะสมแบบนี้แหละค่ะ ที่เป็นปัจจัยหนุนสำคัญ ช่วยจำกัด downside risk หรือความเสี่ยงขาลงได้ดี ถึงแม้ภาพรวมตลาดยังดู เอ่องงๆ อยู่ก็ตาม
เข้าใจเลยครับ ชัดเจน ทีนี้มาถึงหัวใจของความอึดอัดที่เราคุยกันตอนแรกดีกว่าครับ ไอ้ภาวะที่เรียกว่า the Fed's dilemma
ค่ะ
ความเห็นที่มันยังไม่ตรงกันในธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเกี่ยวกับดอกเบี้ยนี่แหละ
ขั้วแรกก็คือแรงหนุนจากความหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย
ครับ
ซึ่งความหวังนี้มันมาจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐสัปดาห์ก่อนๆที่ออกมาเอ่ออ่อนแอกว่าที่คาดกันไว้เยอะเลย ทั้งตลาดแรงงานที่เริ่มแผ่ว ภาคบริการก็ต่ำกว่าคาด
ซึ่งพอตัวเลขออกมาแบบนี้ ตลาดก็เลยมองว่า เอ๊ะ เศรษฐกิจสหรัฐกำลังชะลอตัวนะ เฟดก็น่าจะต้องรีบลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตลาดมองไปข้างหน้าแล้ว อย่างเครื่องมือ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู ตอนนี้เขาให้น้ำหนักถึง หกสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในการประชุม สิบ ธันวาคมนี้
โอ้โห เกินครึ่งไปเยอะเลย
ค่ะ พอตลาดคาดการณ์แบบนี้ปุ๊บ มันก็ไปกดดันดอลลาร์ กดดันผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐให้อ่อนตัวลง ซึ่งอันเนี้ยเป็นผลดีโดยตรงกับทองคำเพราะทองมักจะวิ่งสวนทางกับ สอง ตัวนี้
ครับผม แต่มันก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่เหมือนมาคอยตบเบรกความหวังนี้ไว้เหมือนกัน ก็คือท่าทีของเจ้าหน้าที่เฟดเอง
ใช่ค่ะ
อย่างล่าสุดนางเบธแฮมแม็กประธานเฟดคลีฟแลนด์ก็ออกมาพูดทำนองว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบลดดอกเบี้ยเลย อะไรแบบนี้
คือเหตุผลหลักของฝั่งที่ยังระมัดระวังในเฟดก็คือเรื่องเงินเฟ้อค่ะ เขามองว่ามันยังสูงเกินเป้าหมายไปมาก แล้วก็กลัวว่าถ้าผ่อนคลายนโยบายการเงินเร็วเกินไปเนี่ย เดี๋ยวเงินเฟ้อจะกลับมาพุ่งแรงอีกรอบได้
อ๋อ กลัวคุมไม่อยู่
ใช่ค่ะ มันเป็นภาวะที่ตัดสินใจยากนะคะ ต้องหาจุดสมดุลให้ได้ ระหว่างการคุมเงินเฟ้อกับการประคองเศรษฐกิจไม่ให้หนักเกินไป พอมีคอมเมนต์แบบนี้ออกมา มันก็เลยสร้างความลังเลให้นักลงทุนทำให้ราคาทองยังไปไหนไม่ไกล ติดติดขัดขัดๆแถวแนวต้าน สี่พันสามสิบ ดอลลาร์อยู่ค่ะ
สรุปคือเหมือนเล่นชักเย่อกันเลย ระหว่างข้อมูลเศรษฐกิจที่บอกว่า เฮ้ย ลดดอกเบี้ยได้แล้ว กับความกลัวเงินเฟ้อของเฟดที่บอกว่ายังก่อนยังก่อน
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย
ทำให้ราคามันก็ยังติดอยู่ในกรอบ พันเก้าร้อยแปดสิบ สี่พันสามสิบ ดอลลาร์ ไปไหนไม่ได้ไกล
ถูกต้องค่ะ กรอบนี้เลย
แล้วที่นี้เราควรจะให้น้ำหนักกับสัญญาณฝั่งไหนมากกว่ากันครับ หรือว่าจริง ๆ ตลาดมันมองข้ามความเสี่ยงอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ดีนะคะ คือในระยะสั้นเนี่ย ตลาดมักจะตอบสนองกับข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาสดๆ ร้อนๆ แล้วก็คาดหวังเรื่องดอกเบี้ยมากกว่า แต่ว่าก็ประมาทท่าทีของเฟดไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะถ้าเฟดส่งสัญญาณ hawkish หรือเข้มงวดขึ้นมาจริง ๆ ตลาดก็พร้อมจะปรับมุมมองได้เร็วมาก
ครับ
ช่วงนี้เลยต้องตามติดทั้งข้อมูลทั้งคอมเมนต์จากเฟดแบบใกล้ชิดเลยค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าเฟดจะยังดูเอ่อสับสนสับสนอยู่บ้าง แต่ราคาทองก็ไม่ได้ลงแรงเท่าไหร่ เหมือนมีอีกปัจจัยหนึ่งเข้ามาช่วยพยุงไว้
อืม
คือเรื่อง Safe Haven หรือความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มีปัจจัยด้านความไม่แน่นอนเข้ามาหนุนทองคำอยู่เหมือนกันค่ะ มีสองสามเรื่องเลย เรื่องแรกที่น่าจับตาก็คือ ประเด็นที่ศาลฎีกาสหรัฐกำลังพิจารณาคำร้องเกี่ยวกับอำนาจของประธานาธิบดีในการกำหนดภาษีศุลกากร
อ๋อ เรื่องภาษีทรัมป์เก่าใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ คือถึงแม้จะยังไม่มีคำตัดสินออกมานะ แต่มันก็สร้างความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายการค้าในอนาคตของสหรัฐขึ้นมาทันที ซึ่งความไม่แน่นอนแบบนี้แหละค่ะที่มักจะกระตุ้นให้นักลงทุนหันไปหา safe haven อย่างทองคำ
เข้าใจแล้วครับ คือพอมีอะไรที่อาจจะกระทบโครงสร้างนโยบายใหญ่ ๆ คนก็เริ่มมองหาที่หลบภัยไว้ก่อน อีกเรื่องก็มาจากตลาดหุ้นสหรัฐเองด้วยหรือเปล่าครับ ที่ปรับตัวลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความกังวลเรื่อง government shutdown ถ้าเกิดตกลงงบประมาณกันให้ได้อีก
ถูกต้องค่ะ พอตลาดหุ้นซึ่งเป็นสินทรัพย์เสี่ยงปรับตัวลง แล้วก็มีความเสี่ยงทางการเมืองภายในประเทศแบบนี้เข้ามาผสมโรง มันก็ยิ่งสร้างบรรยากาศ risk off หรือการปิดรับความเสี่ยง นักลงทุนบางส่วนก็อาจจะโยกเงินจากหุ้นมาเข้าทองคำเพื่อลดความเสี่ยง
อืม
ปัจจัยพวกนี้แหละค่ะที่เป็นเหมือนเบาะรองไม่ให้ราคาทองคำปรับตัวลงแรงเกินไป ถึงแม้จะโดนกดดันจากเรื่องดอกเบี้ยอยู่ก็ตาม
ครับผม แต่ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพที่ใหญ่ขึ้น ในระยะยาวล่ะครับ แนวโน้มหลักของทองคำจากข้อมูลที่เรามีมันยังดูดีอยู่ไหมครับ
ถ้ามองในภาพระยะยาวนะคะ ไม่ว่าระยะสั้นราคาจะผันผวนขึ้นลงยังไงก็ตาม ปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแรงมาก ๆ ที่ยังคงหนุนทองคำอยู่ก็คือ กระแสการเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องของธนาคารกลางทั่วโลกค่ะ และยังไม่มีทีท่าว่าจะเปลี่ยน รายงานล่าสุดจากทั้งสภาทองคำโลก World Gold Council และสถาบันการเงินใหญ่อย่าง เจ พี Morgan ก็ยืนยันตรงกันค่ะ ว่าผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดในตลาดทองคำตอนนี้ คือกลุ่มธนาคารกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารกลางในฝั่งเอเชีย เช่นจีนและอินเดีย มีรายงานว่าซื้อสุทธิทองคำเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบสอง ติดต่อกันแล้ว
สิบสอง เดือน
ค่ะ มันสะท้อนแนวโน้มระยะยาวที่หลายประเทศพยายามลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือ de-dollarization และหันมาให้ความสำคัญกับการถือทองคำเป็นสินทรัพย์สำรองระหว่างประเทศมากขึ้น ตราบใดที่แนวโน้มใหญ่ระดับโลกอันนี้ยังคงดำเนินต่อไป ภาพใหญ่ของทองคำก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นหลัก Major Uptrend ที่ค่อนข้างมั่นคงค่ะ
ชัดเจนครับ งั้นสรุปภาพรวมก่อนจะเข้าสัปดาห์ใหม่กันอีกทีนะครับ หนึ่ง. เฟดยังเสียงแตกเรื่องดอกเบี้ยทำให้ทองยังติดติดขัดขัดๆอยู่ในกรอบ
ค่ะ
สอง. แต่ก็มีแรงซื้อจาก Safe Haven พวกความไม่แน่นอนทางการเมืองงบประมาณสหรัฐ คอยช่วยพยุงไว้ไม่ให้ลงแรง
ใช่ค่ะ
และ สาม. ภาพใหญ่ระยะยาวยังแข็งแกร่งมาก ๆ จากการซื้อของธนาคารกลางทั่วโลก
ถูกต้องค่ะ โดยรวมแล้วปัจจัยต่างๆ ยังค่อนข้างเอ็นเอียงมาทางหนุนราคาทองคำนะคะ ถึงแม้จะมีแรงต้านจากความไม่แน่นอนของเฟดอยู่บ้าง ตอนนี้ตลาดก็เหมือนกำลังรอตัวเร่งปฏิกิริยา หรือ catalyst ใหม่ๆ ซึ่งก็น่าจะมาจากข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์นี้แหละค่ะ หรือไม่ก็ท่าทีที่ชัดเจนขึ้นจากเฟด
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญเลยครับว่า สัปดาห์นี้ สิบถึงสิบสี่ พย มีอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างครับ ดูเหมือนจะเป็นสัปดาห์วัดใจเรื่องเงินเฟ้อเลยนะเนี่ย
สัปดาห์นี้ปฏิทินเศรษฐกิจนี้อัดแน่นมากค่ะ ตัวเลขสำคัญสำคัญที่จะมีผลต่อการตัดสินใจของเฟดแล้วก็ทิศทางราคาทองคำเพียบเลย ต้องจับตาดูดีๆเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่วันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกเลยนะคะ จะมีถ้อยแถลงของคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์กรรมการเฟดท่านหนึ่ง ต้องฟังน้ำเสียงดีๆ ว่าจะเอียงไปทางผ่อนคลาย dovish หรือว่าจะเข้มงวด hawkish
ครับ
แต่ไฮไลท์สำคัญที่สุดจริง ๆ นะคะ รอดูวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกค่ะ
วันพฤหัสมีอะไรครับ
วันนั้นจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ค่ะ ทั้ง Core ซี พี ไอ ที่ไม่รวมอาหารกับพลังงานเทียบรายเดือน แล้วก็ ซี พี ไอ ทั่วไปเทียบรายปี นี่คือตัวเลขที่ตลาดรอคอยมากที่สุดเลยค่ะ
โหสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ ซี พี ไอ เนี่ย
เพราะว่าถ้า ซี พี ไอ ออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ ตลาดจะยิ่งมั่นใจเลยว่าเงินเฟ้อกำลังชะลอตัวลงจริง ๆ แล้วเฟดก็น่าจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมแน่ ๆ แบบนี้จะเป็นบวกกับทองคำมาก ๆ ค่ะ อาจจะเห็นราคาดีดตัวขึ้นแรงเลย
อืม
แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้า ซี พี ไอ ดันออกมาสูงกว่าคาดนะคะ
ครับ
ความหวังเรื่องลดดอกเบี้ยอาจจะพังทลายเลย ตลาดจะผิดหวังมาก แล้วก็จะกังวลว่าเฟดต้องคงดอกเบี้ยสูงนานขึ้นไปอีก แบบนี้จะเป็นลบกดดันราคาทองคำหนักเลยค่ะ
ชี้ชะตาเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ นอกจาก ซี พี ไอ แล้ววันพฤหัสก็ยังมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน unemployment claims อีกตัว ถ้าออกมาสูงขึ้นก็จะยิ่งตอกย้ำภาพเศรษฐกิจอ่อนแอ อันนี้ก็บวกกับทอง ส่วนวันศุกร์ที่ สิบสี่ พย ก็มีเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิต พี พี ไอ แล้วก็ยอดค้าปลีก retail sales ค่ะ ถ้า สอง ตัวนี้ออกมาต่ำกว่าคาด ก็จะช่วยสนับสนุนภาพเศรษฐกิจชะลอตัว แล้วก็หนุนทองคำเหมือนกันค่ะ
มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ ผมเห็นในปฏิทินข่าวเขาระบุไว้ว่า ข้อมูลบางตัวอาจจะมีการเลื่อนหรือแก้ไขได้
อ๋อใช่ค่ะ
ถ้าเกิดมีการเลื่อนประกาศจริงก็อาจจะสร้างความผันผวนได้เหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้ต้องเผื่อใจไว้ด้วยเรื่องความไม่แน่นอนของตารางประกาศข้อมูล แต่โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้คือสัปดาห์วัดชีพจรเงินเฟ้อของจริงเลยค่ะ และ ซี พี ไอ วันพฤหัสคือตัวตัดสินสำคัญที่สุดเลยค่ะ
มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้ว คือเรื่องกลยุทธ์การลงทุน
ค่ะ
ก่อนอื่นลองคำนวณราคาทองไทย เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์คร่าวๆกันก่อนนะครับ อิงจากราคา spot ตอนนี้แถวๆ สี่พัน ดอลลาร์ แล้วก็เงินบาท สามสิบสองจุดสามเก้า บาทต่อดอลลาร์ ก็น่าจะอยู่แถวๆ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ อันนี้ย้ำว่าเป็นค่าประมาณเบื้องต้นนะครับ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์นะคะ เรามาดูภาพรวมกันก่อนสำหรับทองคำสปอตแนวรับสำคัญที่ต้องจับตาเลยคือโซน สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ถัดไปที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์
ครับ
ส่วนแนวต้านก็คือที่เดิมที่ยังไม่ผ่านค่ะ สี่พันสามสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ถัดไปที่ สี่พันห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนจุดที่ควรจะต้องพิจารณา stop loss หากราคาหลุดลงไปจริง ๆ คือต่ำกว่า สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของสัปดาห์ที่แล้ว
ครับผม แล้วเราควรจะวางแผนเข้าออกหรือว่า action ยังไงดีครับในสัปดาห์นี้
ก็คือการย่อซื้อค่ะ
รอจังหวะย่อ
ใช่ค่ะ อาจจะรอจังหวะที่ราคาปรับตัวลงมาใกล้ๆแนวรับสำคัญ เช่นโซน สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ หรือ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สำหรับ spot ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็จะอยู่แถวๆ หกหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็ หกหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทตามลำดับนะคะ
ครับ เข้าไม้แรกไม้สองอะไรแบบนี้
ค่ะ อาจจะแบ่งไม้เข้าแล้วก็มองเป้าหมายทำกำไร ที่แนวต้านเดิมก่อนคือ สี่พันสามสิบ ดอลลาร์ ก็ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หรือถัดไปที่ สี่พันห้าสิบ ดอลลาร์ ประมาณ หกหมื่นสองพัน บาทค่ะ
และมีกลยุทธ์อื่นเสริมไหมครับ เผื่อว่าราคามันไม่ยอมย่อลงมาเลย แต่กลับเลือกที่จะพุ่งทะลุแนวต้าน สี่พันสามสิบ ขึ้นไปซะงั้น
ก็มีค่ะ เป็นกลยุทธ์เสริม คือซื้อตามเมื่อทะลุ follow buy
ซื้อตามน้ำ
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องทำด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ คือควรรอให้ราคาสามารถยืนเหนือแนวต้านสำคัญที่ สี่พันสามสิบ ถึง สี่พันสามสิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ย ได้อย่างมั่นคงจริง ๆ ก่อน
อืม ต้องยืนให้ได้ก่อน
ที่สำคัญคือต้องตั้งจุด stop loss ไว้เสมอที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ เพื่อจำกัดความเสี่ยงนะคะ เช่น ถ้าเข้า buy on dip ไปแล้ว ราคาเกิดหลุดแนวรับสำคัญ ก็อาจจะตั้ง stop ต่ำกว่า สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หรือ หกหมื่นหนึ่งร้อย บาท หรือถ้า follow buy ไปแล้ว ราคากลับมุดลงมาต่ำกว่าแนวต้านที่เพิ่งทะลุ ก็อาจจะตั้ง stop แถวๆ สี่พันสิบห้า ดอลลาร์ หรือ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อคุมความเสี่ยงค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ต้องเน้นย้ำเรื่อง stop loss จริง ๆ โดยเฉพาะสัปดาห์ที่จะผันผวนสูงจากตัวเลขเศรษฐกิจแบบนี้
ใช่เลยค่ะ งั้นสรุปภาพรวมสำหรับสัปดาห์นี้ สิบถึงสิบสี่ พยอีกทีนะคะ ทั้งทอง spot และทองไทยยังอยู่ในโครงสร้างขาขึ้นในภาพใหญ่ แต่กำลังพักฐานในระยะสั้น อยู่ในกรอบแคบๆ รอปัจจัยใหม่มาชี้ทิศทางค่ะ
ครับผม ปัจจัยหนุนจากความหวังลดดอกเบี้ยและ Safe Haven ก็ยังอยู่ แต่ก็ถูกคานไว้ด้วยความลังเลของเฟด
และตัวตัดสินสำคัญที่สุดก็คือตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ วันพฤหัสบดีนี้แหละค่ะ ว่าจะพาเบรกกรอบบนหรือจะย่อลงมาทดสอบแนวรับอีกครั้ง ดังนั้นกลยุทธ์หลักที่ดูจะเหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้ ก็คือการย่อซื้อ buy on dip อย่างระมัดระวัง รอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวลงมาใกล้ๆแนวรับสำคัญ แล้วค่อยเข้าสะสม
ครับ พร้อมกับต้องมีวินัยในการตั้งจุด stop loss อย่างเคร่งครัดมาก ๆ เพราะความผันผวนในช่วงประกาศตัวเลขเนี่ยน่าจะสูงมากจริง
แน่นอนค่ะ
ๆ ครับ นี่ก็คือการเจาะลึกข้อมูลตลาดทองคำที่เราเอามาคุยกันวันนี้นะครับ จะเห็นว่าปัจจัยมันตีกันอยู่จริง ๆ ทั้งหนุน ทั้งกดดันทำให้ตลาดอยู่ในภาวะอึดอัด รอความชัดเจน
ค่ะ ซึ่งตัวเลข ซี พี ไอ สัปดาห์นี้จะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย กลยุทธ์หลักๆ ก็เลยเน้นไปที่การรอจังหวะย่อซื้อ แล้วก็บริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบนะคะ มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าปัจจัยที่เราอาจจะมองข้ามไปตอนนี้อย่างเช่น ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ในจุดอื่น ๆ ของโลกที่อาจจะปะทุขึ้นมาใหม่แบบไม่คาดฝัน
อืม
หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายการคลังแบบกระทันหันในสหรัฐเองก็ตาม ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยอาจจะกลายมาเป็นตัวแปรสำคัญหรือ wild card ที่เข้ามาเปลี่ยนเกมตลาดทองคำได้อย่างรวดเร็ว อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องคอยติดตาม แล้วก็ประเมินความเสี่ยงเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยค่ะ นอกเหนือจากปฏิทินเศรษฐกิจปกติ
น่าคิดมากครับ เป็นประเด็นที่ต้องไม่ลืมมองเลยจริง ๆ ขอบคุณมากครับสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ
หวังว่าข้อมูลและกลยุทธ์ต่างๆ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอให้รับมือกับความผันผวนในสัปดาห์นี้ได้อย่างดี แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ